เอาสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับเกม onepiecebountyrush อยู่กับนัทมาสจิตเหมือนเดิมนะครับทุกคน ดีนะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เกมเพิ่งเปิดนะครับผมเนาะเกมเพิ่งเปิดตอนประมาณเจ็ดโมงเช้านะครับคนดู แล้วผมก็ได้ตื่นขึ้นมานะครับ stream นะครับ stream ประมาณสามชั่วโมงนะครับสามชั่วโมงกว่าๆเนาะก็มีคนดูในไลฟ์ประมาณ สิบกว่าคนได้นะครับ ก็แต่ทีเนี้ยมีประเด็นถกเถียงกันนะครับในไลฟ์นะในไลฟ์ผมนะมีประเด็นถกเถียงกันนิดนึงนะครับ มันก็ไม่ได้ถกเถียงอะไรกันมากหรอก มันก็แค่แชทแตกเป็นสองฝ่ายนะครับคือเรามาพูดถึงประเด็นตัวนี้ครับแชงคูดนะครับผมเนาะแชงที่เพิ่งอ่า rerun กลับมาประมาณนี้ดีกว่ามีอยู่ประมาณ มีคนสามประเภทนะครับไลฟ์ผมเนาะที่ถกเถียงกันนะครับ ประเภทที่หนึ่งเนี่ยคือประเภทคนที่อยากให้ผมสุ่มแชงคูดตัวเนี้ยอยากให้ผมสุ่มแชงคูดตัวเนี้ยแชงฟ้าตัวเนี้ยนะครับ ประเด็นคนที่หนึ่งนะ ประเภทคนที่หนึ่งนะ คืออยากให้ผมสุ่มแชงเพราะอะไรอยากให้ผมได้เล่นง่ายขึ้นนะมาดูตัวก่อนมาดูตัวในไอดีผมนะอ่ะผมจะไปแบบรวดเร็วเร็วๆหน่อยนะอธิบายเร็วๆหน่อยนะ คือในไอดีของผมอ่ะไม่มีตัวเล่นเลยนะครับนะมีแค่ น้องอุนตินะครับ มีแค่อุนติ มีแค่เมาโก้มีแค่อุซบ แล้วก็ เบนเบกแมนนะครับมีแค่นี้นะครับสี่ตัวนี้ถ้าเล่นที่เล่นได้นะในไอดีนี้มันทำให้เล่นลำบากครับ แล้วผมก็ปั้นสีฟ้าอยู่เป็นหลักนะประมาณนี้ ปั้นสีฟ้าอยู่นิดนึงนะครับ แล้วทีนี้ คนดูเนี่ยก็อยากให้ผมที่จะสุ่มแชงนะครับเพราะว่าผมปั้นสีฟ้าเป็นหลักด้วยแล้วในไอดีผมไม่มี อี เอ็กซ์ ด้วยเนื่องจากว่าแชงมันเพชรถูกนะครับอ่าประเภทคนที่หนึ่งเลยอยากให้ผมสุ่มนะครับ ส่วนประเภทคนที่สองเนี่ยคือคนที่ไม่อยากให้ผมสุ่มนะครับคนดูประเภทคนที่สองเนี่ยไม่อยากให้ผมสุ่มเนื่องจากมันใกล้จะห้าปีแล้วนะครับ แล้วก็เสี่ยงที่จะแบบว่าเอ้ยจะเล่นได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยอ่ะประมาณนี้ประเภทคนที่สองนะก็คือประมาณว่า เออใกล้จะห้าปีแล้วพี่รออีกนิดนึงก็อาจจะได้คุ้มกว่านี้ได้ตัวที่เล่นดีกว่านี้ ไม่แน่ไปถึงตอนนั้น ตัวนี้อาจจะตกเบต้าก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับนี่คือประเภทของคนที่สองนะ แล้วมีอีกประเภทหนึ่งครับประเภทที่อยากให้กูถลุงเพชรไอสัตว์อยากให้กูเสียเพชรเล่นไอสัตว์เอ้ยเนี่ยเนี่ยในดีหลักนะ ไม่อยากให้กูเสียเพชรเล่นไงประเภทคนที่สามนะประเภทคนที่สามเนี่ยกูไม่น่าจะนับมันได้แล้วเนี่ยคือมันอยากให้กูเสียเพชรได้เล่นเฉยๆนะครับ ประเภทคนที่สามเนี่ยแต่ ก็คือตีกันอยู่ประเภทที่หนึ่งกับประเภทที่สองนะครับคือ อยากให้สุ่มกับไม่อยากให้สุ่มคนที่อยากให้สุ่มเนี่ยเขาก็หวังดีอยากจะให้เล่นอยากให้มีตัวเล่นเพราะว่าไอดีผมไม่มีตัวเล่น มันอาจจะเล่นง่ายอะไรประมาณนี้เพราะว่าเศษผมเหลือๆนี่นะเศษผมเหลือๆแต่ว่า ประเภทคนที่สองเนี่ยก็ไม่อยากให้สุ่มเนื่องจากเขาก็หวังดีเหมือนกันเพราะมันก็ใกล้จะห้าปีอยู่แล้ว อีกแค่เก้าเดียวนะครับหนึ่งเดือนสองเดือนเนี่ยก็ใกล้จะ ห้าปีแล้วนะครับ มันก็เลยเป็นประเด็นประเด็นเหี้ยประเด็นเหี้ยอะไรวะสัตว์รีบูตจัด มันก็เลยเป็นประเด็นนะครับทุกคนมันเลยเป็นประเด็นนะว่า จะสุ่มหรือไม่สุ่มดีนะครับ ทุกคนประมาณนี้แล้วกัน อันนี้ผมก็เป็นคลิปตั้งคำถามแล้วกันนะครับอ่ะให้เนี่ยคลิปเนี้ยคือผมสัญญากับคนดูในไลฟ์แล้วไงว่า ผมจะทำคลิปคลิปหนึ่งขึ้นมา แล้วให้คนดูมาโหวตในเม้นต์ว่าจะให้สุ่มหรือไม่ให้สุ่มนะครับ ใน ไอ ดี หลักนะครับ ใน ไอ ดี หลักย้ำนะครับว่าใน ไอ ดี หลัก ครั้งที่แล้วโรเจอร์นะครับ ผมสุ่มใน ไอ ดี รองนะครับ ซึ่งโอเคเลยนะครับ คนดูให้คอมเมนต์ว่าให้สุ่มผมก็ไปสุ่มจริงๆนะครับ แต่เป็น ไอ ดี รอง ทำให้การเล่นใน ไอ ดี รองผมเนี่ย smooth มากขึ้นเลยนะ หลังจากที่สุ่มโรเจอร์ไป แต่ตัวเนี้ยมันเป็น ไอ ดี หลักไงครับทุกคนมันจะไปสุ่มเล่นๆมั่วๆมันก็ไม่ใช่ มันควรที่จะไปสุ่มในสิ่งที่ควรจะคุ้มจริงๆนะครับ ก็คืออดใจเดี๋ยวจะห้าปีแล้ว แต่ตัวเล่นไม่มีนะครับคนดู คนดูคิดว่ายังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมก็แล้วกันนะครับ โอเคขอบคุณทุกคนมากนะครับ ผมขอบคุณครับ